ลองนึกภาพว่า คุณอยู่ในยุคที่ความเชื่อในสิ่งลี้ลับ กลายเป็นเปลวไฟแห่งความหวาดกลัวที่แผ่ขยายไปทั่ว Salem ในปี หนึ่งหกเก้าสอง การล่าแม่มดครั้งนี้เริ่มต้นด้วยข้อกล่าวหาร้ายแรงที่นำไปสู่การแขวนคอผู้บริสุทธิ์ถึง สิบเก้า คน ความตึงเครียดเปลี่ยนเป็นโศกนาฏกรรม เมื่อจาลส์คอรีหนึ่งในผู้ต้องหาเลือกที่จะเงียบ เพราะความกลัวความอายุติธรรม จนถูกทับจนเสียชีวิต แต่เมื่อคำกล่าวอ้างเหนือธรรมชาติเริ่มถูกตั้งคำถาม ในปี หนึ่งเจ็ดหนึ่ง สภานิติบัญญัติของรัฐแมสซาชูเซตส์จึงได้ยกเลิกการลงโทษทั้งหมด ความแปลกใหม่ของเรื่องนี้คือ หลายปีก่อนหน้านั้น สาวน้อยที่เป็นฝั่งฟ้องเอง กลับสารภาพว่ากล่าวหาอย่างผิดๆ ความลามกของการล่าแม่มดยังคงเป็นตัวอย่างที่โด่งดังของอันตรายจากการทิ้งความเห็นและความเชื่อเก่าไปสู่การพิพากษาที่ร้ายแรง และในปี สองพันยี่สิบสอง ยกตัวอย่างการยกโทษให้แก่อีลิซาเบธ จอห์นสัน จูเนียร์ที่สะท้อนให้เห็นถึงการคืนความเป็นธรรมที่ล่าช้า แต่ควรจะต้องเกิดขึ้นมากก่อน